ในสังคมปัจจุบัน หลายๆ คนนิยมติดตามข้อมูลข่าวสาร สาระ ความบันเทิง ผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ทำให้สื่อสิ่งพิมพ์นั้นไม่ค่อยได้รับความนิยมกันสักเท่าไหร่นัก ทั้งนี้ ทางมูลนิธิสภาการสื่อสารมวลชนแห่งชาติ และสภาการสื่อสารมวลชนแห่งชาติ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้สื่อสิ่งพิมพ์ โดยได้มีโครงการสร้างเสริมทักษะเท่าทันสื่อเพื่อเด็กด้วยหนังสือพิมพ์ ได้เชิญบุคลากรครูเข้าร่วม เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้สื่อ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างภูมิด้านการเรียนรู้อย่างเท่าทันอีกด้วย
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีการสร้างกิจกรรมเหล่านี้ร่วมไปด้วยเนี่ยก็จะสามารถให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะมีรูปแบบนะครับสามารถที่จะให้เด็กเนี่ยสามารถรู้เท่าทัน แล้วก็เด็กเนี่ยสามารถที่จะทำกิจกรรมการเรียนรู้รวมไปถึงการเรียนรู้ร่วมกับผู้ปกครอง ซึ่งก็ไม่ได้จบแค่ความรู้ภายในโรงเรียน สามารถที่จะมีองค์ความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดกับร่วมกับผู้ปกครองได้นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยเนื้อหาเหล่านี้เนี่ย คุณครูเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปพัฒนาในตัวหลักสูตรการสอน ไม่ใช่ว่าระยะเวลาอันสั้น แต่สามารถที่จะคุณครูมองเห็นถึงภาพระยะยาว ในการที่จะพัฒนาในเรื่องของความรู้ ในการสอนวิชาภาษาไทยได้ ซึ่งเราก็จะมีตัวกิจกรรมโครงงานที่สามารถคุณครูเนี่ยสามารถจะสร้างกิจกรรมการสอน ซึ่งก่อนที่เราจะออกแบบหลักสูตรเนี่ยเราได้มีการแลกเปลี่ยนกับ คุณครู แล้วก็หน่วยงานกำกับดูแลอย่างสพฐนะครับ เพื่อมองว่าหลักสูตรที่มีปัจจุบันเนี่ยกับสิ่งที่เราเอาเนื้อหาอื่นๆเนี่ยเข้ามาเสริมเนี่ยสามารถที่จะสร้าง อะไรใหม่ๆ หรือสร้างโมดูลหรือสร้างโมเดลการเรียนรู้ให้กับเด็กหรือกับคุณครูได้ ในการที่จะพัฒนาเสริมสร้าง ในการเรียนรู้ในสภาวะปัจจุบัน แล้วก็ support ในการที่รับมือกับสถานการณ์นะครับกับการเปลี่ยนแปลงของทางด้านเทคโนโลยีกับเรื่องของการศึกษาได้ด้วยครับ
การจัดโครงการนี้ได้มุ่งเน้นให้ครูใช้หนังสือพิมพ์มาเป็นสื่อการเรียนการสอนเสริม เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้การคิดวิเคราะห์แยกแยะจากการอ่าน เท่าทันข่าวสาร นอกจากนี้มูลนิธิสภาการสื่อสารมวลชนแห่งชาติ ยังได้สอดแทรกการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ควบคู่กันไปอีกด้วย ซึ่งจะทำให้ครูมีโมเดลเพื่อเสริมสร้างทักษะให้แก่เด็กเยาวชนรุ่นต่อๆไป
แนวทางที่เราจะนำไปจัดกิจกรรมให้เด็กๆเนี่ยควรจะเป็นกิจกรรมแบบไหน ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ ต้องอาศัยความร่วมมือจากคุณครูว่าจะสามารถที่จะนำกระบวนการหรือว่าแนวทางการอบรมที่เราได้จัดอบรมให้คุณครูไปแล้วเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ให้กับเด็กๆได้มากน้อยแค่ไหนค่ะเราก็มีโจทย์ตั้งจุดประสงค์ไว้ว่าให้เด็กเนี่ยรักการอ่านแล้วก็รู้เท่าทันสื่อแล้วก็ใช้หนังสือพิมพ์เป็นสื่อในโรงเรียน ให้เด็กกับคุณครูร่วมกันออกแบบว่าจะทำยังไงให้เขาเกิด ตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้
การสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กและเยาวชนของประเทศไทย เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ และหนังสือพิมพ์เองก็สามารถเป็นสื่อการสอนได้ในรูปแบบของการอ่านเชิงวิเคราะห์ ทั้งหมดนี้ก็เปรียบเสมือนการฉีดวัคซีนให้ตั้งแต่ตอนเด็ก ให้มีภูมิคุ้มกัน รักการอ่าน คิดวิเคราะห์ และรู้เท่าทันภัยของสภาวะสังคมในปัจจุบัน